การเกิดของสัตว์เนี่ย ที่ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏมีห้า คือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์และเทวดา เทวดามีสามกลุ่มเทวดากลุ่มกามภพรูปภพอรูปภพ โยมวิเคราะห์ดูนะ พระพุทธเจ้าบอกเหตุในการไปของ ทุกภพเลย ภพที่เป็น เทวดาอรูปเนี่ยโยมไปได้ไหม พวกนี้ต้องสร้างเหตุคือได้สมาธิระดับอรูป หมดสิทธิ์ละ หมดไปหนึ่งคติละหนึ่งภพละใหญ่ๆรูปภพล่ะเทวดารูปภพ พระองค์บอกว่า ต้องได้ฌานที่หนึ่ง สอง สาม สี่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน ซึ่งเป็นอารมณ์ที่เป็นมัชฌิมายธาตุยาเป็นผืนนาปานกลาง ถ้าเราทำไม่ได้ตัดไปอีกสอง เราเกิดรูปภพไม่ได้อรูปภพไม่ได้ เหลือเทวดากามภพ เทวดากามภพต้องมีคุณสมบัติอย่างไรพระศาสดาบอกว่า ถวายทานเป็นอติเรก รักษาศีลเป็นอติเรก ต้องถวายทาน มากเป็นประจำสม่ำเสมอรักษาศีลมากเป็นประจำสม่ำเสมอ แต่เขาไม่ทำบุญกริยาด้วยการภาวนาเลย พวกนี้จะมาเกิดเป็นเทวดาชั้นกามภพ ตั้งแต่จาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมิตวสวัตตี หกชั้น พวกนี้ยังเสพกามคือเสพรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เป็นเทวดาที่ยังไม่ก้าวล่วงกับพลีกาลาหารอาหารคือคำข้าว สูงขึ้นไปเป็นเทวดารูปภพซึ่งกินอาหารคือปิติเป็นภักษาหาร นะ พวกนี้ ไม่มีเพศไม่มีเพศชายเพศหญิง เพศชายหญิงอยู่ในชั้นกามภพ ขึ้นรูปภพเป็นพรหมกายิกาขึ้นไป ไม่มีเพศ มีอาหารเป็นภักษาคือ อาหารที่เป็นใช้เป็นภักษาคือปิติ นะ ไม่กินอาหารคือคำข้าวแล้ว ดังนั้นนี่คือเหตุปัจจัยของการไปสู่เทวดาอารูปภพและรูปภพแล้วก็เทวดากามภพ มีในพระสูตรทั้งหมด ดังนั้นถ้าเราไม่เคยให้ทานไม่เคยรักษาศีล ก็ตัดเทวดา กามภพ ไปอีกหนึ่งชั้น เห็นไหม คติมันจะน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วเห็นไหม นี่เมื่อเราทราบสุตตะของพระศาสดาเนี่ยเราจะรู้ที่เกิดของเราเลยว่าเราจะไปเกิดที่ไหน